นะครับหนึ่งเลยนะครับงาน เห็นไหมครับจะมีตัวผู้ตัวเมีย เราไว้คนละฝั่งเลยนะ แต่เราประกอบเข้าล็อกให้อยู่เลย อันดับสองก็คือลวดที่ผม ใส่เนี่ย เราต้องเหลาให้แหลมๆเหลาให้ยาวๆในระยะประมาณนี้เลยนะเห็นไหม ผมจะเหลาตั้งแต่นี่ถึงนี่เลย ทำให้มันแหลมๆไว้ จะทำให้มันทู่ๆนะครับทื่อๆประมาณนี้นะครับ มันจะใส่เข้าไปแบบเนี้ยเราจะใส่ยากนะอันดับหนึ่ง อันดับต่อมาก็คือ เราประกอบเข้าใช่ไหมประกอบเข้าล็อกไปเลยท่านี้เลยไม่ใช่ประกอบเข้าแล้วบิดไปบิดมาไม่ต้อง ประกอบปุ๊บล็อกเลยอยู่ท่านี้เลย นี่ จับลวดใส่ นี่มือชนแบบนี้เลย แล้วเราจะแม่นต่อการเสียบมากเลย เสียบบนเสียบล่างเสียบตรงไหนเราจะรู้หมดเลยว่าเวลาเราแหย่เข้าไปปุ๊บมันไม่ตรงปุ๊บเราก็ขยับกึกๆขยับนะครับต้องขยับหาเพราะ ไอ้ที่ขยับหาก็คือนั่นแหละคืองานตัวนั้นค่อนข้างจะออกสไตล์แบบไปทางที่จะทำยากละผมถึงบอกว่างานตัวนี้ไม่ง่ายเท่าไหร่แต่ก็ไม่ยากอยู่ในเกรดกลางๆนะครับเพราะงานง่ายกว่านี้มีประกอบได้เร็วกว่านี้มี ประมาณนี้ เวลาดึงที่ผมบอกว่าเนี่ย โต๊ะดึงยิงโยกเลยสังเกตนะครับกล้องทำไมมันโยกเพราะ เนี่ยมันดึงไม่เข้าอะไรเวลาเราจะโยกจะดึงต้องขยับอย่างนี้ช่วย นะเราต้องขยับช่วยแต่ทำไมผมดึงแล้วทุกคนจะดูไม่ค่อยทันเพราะผมไม่ได้พูดและไม่ได้อธิบายตั้งแต่ตอนแรกนะ เนี่ย ตัวนี้ส่วนตัวนี้ผมลองประกอบแล้วทิ้งไว้มันจะสนิท มันจะเข้าไว เนี่ยผมดึงนะหนึ่งเลยเราต้อง กระตุกด้วยนะ กระตุกตอนออกแรงนะครับ เนี่ย กระตุกด้วยกระตุกแล้วพร้อมโยกโยก นะครับประมาณนี้นะ ถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจนะครับทุกคนดูเรื่อยๆดูจนกว่าเราจะจำได้ในสิ่งที่ผมพูดนะจำให้ขึ้นใจให้ได้แล้วเวลาเราไปทำนะครับมันจะเป็นได้ไว ทำนะใครก็ทำได้ผมเชื่อฮักกี้อ่ะใครก็ทำได้ แต่จะทำให้เร็วอ่ะทำมาเป็นให้มันมาเป็นอาชีพอ่ะทำเหมาอ่ะทำให้เราคุ้มกับค่าแรงอ่ะ มันทำยากทุกคนรู้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้แน่นอน จิวเวลรี่มันเป็นงานใครๆก็ทำได้ แต่จะทำให้สวยก็ต้องว่ากันไปอีกแบบว่างานเราจะสวยประมาณเท่าไหร่เกรดคุณภาพเท่าไหร่จะสู้คนอื่นได้ไหม เพราะงานเหมาเนี่ยคือมันเป็นงานที่เราต้องแข่งขันแข่งกับทุกคน นะ มันเป็นแบบนั้นนะครับทุกคนมันเป็นงานที่เราต้องแข่งกับ ทุกคนทุกบ้าน แต่ทำไมผมมาบอกมาสอน จะบอกว่าสอนผมก็ว่าสอนอยู่นะจะบอกว่าบอกอ่ะมันก็เป็นในส่วนหนึ่งที่ผมบอกทุกคนเพราะว่า ไอ้สิ่งที่ผมมาบอกเนี่ย คืออีกไม่นานผมก็จะได้วางมือกับวงการจิวเวลรี่แล้วนะครับ คือผมเลย อยากจะฝากผลงานในสิ่งดีๆที่ผมศึกษามาทั้งชีวิตผมเนี่ย ก็เก็บไว้ ให้ลูกให้หลานดูให้ทุกคนได้เอาไปใช้ เทคนิคที่ผมสะสมมานะครับ เพื่อนในกลุ่มก็จะรู้ว่าการทำงานของผมทำยังไงมีฝีมือระดับไหนเขาจะรู้ดีกันหมดนะครับ คนที่อยู่ในบริเวณละแวกใกล้ๆนะครับ งานตัวนี้ไม่ได้ไวมากนะมาดูอีกรอบนึงก็คือ ประกอบเข้าไป แล้วก็นี่เลยชน มือต้องชน แล้วยัดเข้าไป เห็นไหมมันชนเพราะอะไรหนึ่งตอนประกอบงานมันจะเข้าไม่สนิทดี ลองยัดให้ไปลึกๆเลย เวลาเราดึงเนี่ยจึ๊บดึงบ่อยๆนะครับดึงเข้ามาลึกๆก่อนไม่ใช่ว่าดึงบ่อยๆจับให้มันจนแบบยาวๆจริงๆแล้วก็จับเนี่ย แบบเนี้ยแล้วก็โยกออกตัวได้เสร็จปุ๊บแล้วก็มือมาจับข้างหลังเลย ลาก ขาเนี่ยเอาเหยียบขาโต๊ะไว้ นะ สำหรับผู้หญิงก็ดึงได้นะครับผมจะบอกผู้หญิงก็ดึงได้นะ แต่งานอะไรที่มันดึงยากก็ผ่านไปก่อนเอาไว้ให้ผู้ชายเขาทำ เพราะฮักกี้มันเป็นงานที่ต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะ ดูบ่อยๆนะครับดูจนกว่าที่จะจำที่คำที่ผมพูดได้นะ ผมทวนให้อีกรอบนึง เหลาลวดให้แหลม เหลาให้ยาวแล้วก็ประกอบปุ๊บล็อกเลย ประกอบปุ๊บแบบเนี้ย โยกประกอบปุ๊บให้อยู่ทรงเลยเนี่ยมาเนี้ย มือเข้าไปร้อยเข้าไป ปึ๊ก สังเกตนะ ผมจะเรียกตัวผู้กับตัวเมีย จะไว้ฝั่งนี้ไว้ฝั่งนี้คนละแบบกัน ลวดเวลาจะตีโค้งมาแบบนี้ นึกออกเนาะแต่ถ้าเราเอาตัวผู้ฝั่งเนี้ยมาไว้ฝั่งนี้ลวดของเรามันจะโค้งมาทางนี้ มันจะเป็นแบบนั้นนะครับถามว่าทำไมผมรู้ผมลองมาค่อนข้าง หลายวิธีแล้วนะทุกคนนะลองมาค่อนข้างแบบเยอะมากจนผมต้องมาสรุปว่าวิธีเนี้ยดีที่สุดแล้ว ไวที่สุดแล้วที่ผมลอง นะโอเคนะครับทุกคนถ้ายังไงที่ไม่เข้าใจก็กดมา คอมเมนต์มาถาม สอบถามกันได้ว่าเฮ้ยสงสัยตรงไหนก็สอบถามผมได้นะครับ ดียังไงหรือไม่ดียังไงก็คอมเมนต์มาบอกมาติชมกันได้นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคน